Welcome to the biggest Harvest Moon game in history. Harvestmoon One World.
ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เกาลัดจะมาพูดถึงเกมที่ชื่อว่า Harvestmoon One World ค่ะ หรือจะถึงการล่มสลายของเกมปลูกผักอันดับหนึ่ง รีวิว Harvestmoon One World
All in love with five different bachelors and five different bachelorettes, from a beautiful desert rose to a stylin' surfer dude.
ตั้งแต่เด็กจนโตมาป่านนี้ เราจะเรียกเกมปลูกผักว่า Harvestmoon คำว่า Harvestmoon เปรียบเสมือนการการันตีความสนุกของเกม ทำไร่ไถนา เราหลายคนเลยพานเรียกเกมปลูกผักว่า Harvestmoon แบบเดียวกันกับรุ่นพ่อรุ่นแม่ที่เรียกผงซักฟอกว่าแฟบนะคะ แต่เมื่อถึงการเปลี่ยนแปลง ทีมผู้ผลิตแบ่งออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายพัฒนาทีม Marvelous ออกแตกลายมาเป็น Story of Season ในขณะที่ตราอันศักดิ์สิทธิ์ Harvestmoon ก็อยู่กับนัตสึเมะ และจุดเริ่มต้นของการล่มสลายก็ได้เริ่มขึ้น ทีนี้มากันที่ภาคใหม่ ภายใต้ชื่อ One World เกาลัดเลยเลือกที่จะทดลอง เพราะสองเหตุผลค่ะ หนึ่ง ยังคงรักในคำว่า Harvestmoon ถึงแม้จะผิดพลาดมาต่อเนื่องสองทีแล้วก็ตาม จาก Light of Hope และ Mad Dad ซึ่งน่าผิดหวังมากๆ เลยจะลองให้โอกาสกับ One World สอง ธีมน่าสนใจ เมื่อโลกไม่มีผัก เราต้องสร้างโลกที่มีผักกลับมา ธีมมันน่าสนใจมากๆ แต่ทั้งสองเหตุผลทำให้เกาลัดช้ำใจเหมือนเดิม กราฟิก เรียกว่าถอยหลังลงเหวเลยก็ว่าได้ ตัวละครที่ออกแบบมาตรงกลาง จะว่าน่ารักก็ไม่ สวยก็ไม่อีก การออกแบบตัวละครเหมือนย้อนกลับไปในสไตล์เกมยุค เก้าสิบ บรรยากาศในเกมแข็งมาก พอรวมกันแล้ว เหมือนเรากลับไปเล่นเกมสมัย Play ทู เพลงประกอบก็พอได้ มีความรื่นรม เย็นใจ แต่วิ่งไปบนบรรยากาศที่แข็งๆ ตัวละครก็แสนจะธรรมดา สภาพแวดล้อมที่ไม่ได้ชวนให้เราอยากอยู่ในเกมเลย ส่วนตัวเกาลัดขนาดเป็นคนไม่ค่อยให้ความสำคัญต่อกราฟิกเท่าไหร่นัก ถ้าเกมมีองค์ประกอบที่ดีพอ ก็สนุกได้แบบ Stardew Valley เป็นต้น เนื้อหา เกาลัดก็ยังยกว่าเนื้อหาและไอเดียของการสร้างเป็นเรื่องที่ดี เหมือนจะพยายามก้าวข้ามคู่แข่ง ด้วยการเปิดแนวการเล่นวิถีใหม่ๆ ขิงเกมจำพวกเดียวกัน แต่มันก็เหมือนกับว่าการก้าวข้ามครั้งนี้ เหมือนขาจะพันกันเอง พยายามจะเป็น อาร์ พี จี ก็ไม่ใช่ พยายามจะเพิ่มการเป็น Open World แผนที่กว้างๆ เพื่อที่จะทำ quest ก็ไม่ใช่อีก และเสียหลักตรงที่การปลูกผัก drop ลงไปเลยทีนี้ ระบบการเล่นไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเลยค่ะ พยายามทำให้แผนที่กว้างเหลือเกิน แล้วก็เหมือนบังคับให้เราวิ่งไปเรื่อยๆ เพื่อจะหาของทำ quest และกด A ไปเรื่อยๆ ถึงแม้จะมีระบบเคลื่อนย้ายฟาร์มเข้ามา ระบบนี้ก็ดูดีนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนพันธุ์พืชตามพื้นที่ เพื่อวิวัฒนาการพืช แต่มันก็ไม่ได้เป็นระบบที่สนุกเพียงพอต่อการเล่นในแบบอื่นๆเลยค่ะ Harvestmoon เคย เราต้องใช้คำว่าเคย เคยเป็นเกมปลูกผักอันดับหนึ่ง แต่ในเวลานี้ตามความจริง ไม่สามารถสู้ Story of Season หรือแม้แต่เกมที่ลอก Harvestmoon และพัฒนาด้วยตัวคนเดียวอย่าง Stardew Valley ได้เลย จาก Harvestmoon บนเครื่อง PlayStation หนึ่ง เป็นการเปิดตัวเกมแนวใหม่ และเป็นจุดสูงสุดของเกมซีรีส์นี้มาจนถึงวันนี้ กับนับถอยหลังจากภาค สาม ที่เพิ่งออกมาได้ไม่นาน Light of Hope Mad Dad และ One World พัฒนาการคือถอยลดลงอย่างเต็มที่ค่ะ เหมือนที่กอลัดบอกนะบนหัวข้อรีวิว มันคือการล่มสลายของเกมปลูกผักอันดับหนึ่ง ต่อจากนี้ ถ้าเราจะเรียกเกมแนวปลูกผัก เราคงต้องใช้คำว่า Story of Season แทน Harvestmoon แล้ว น่าเสียดาย ซีรีส์ที่เคยแข็งแกร่งอย่าง Harvestmoon ต้องมาตายเพราะก้าวไม่ข้ามเงาของตนเอง สี่เต็มสิบ ให้แค่สี่คะแนนนะคะ กับแนวคิดและธีมล้วนๆ บอกตรงๆ อดทนเล่นข้ามคืนเพื่อจะหาจุดที่ดี และแรงขับในการเล่นต่อไปค่ะ แต่สิ่งที่ได้พบคือ เปิดทีเดียวพอเลย ปิดทันทีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเกาลัดก็ขอลาไปก่อน ก็พบกันใหม่ครั้งหน้า อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Or even participate in festivals. Harvestmoon, One World.